สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมมนัสเนียมสะอาด และต้องบอกก่อนว่ารายการนี้จะนำเสนอถึงรูปแบบความรู้เนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ SME และธุรกิจแฟรนไชส์ซึ่งท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่ในขณะนี้จะได้รับความรู้และการวิเคราะห์รวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ผู้ที่มาร่วมรายการกับผมในวันนี้นั้นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์อยู่ในธุรกิจอยู่ในแวดวงของเครือข่ายอยู่ในแวดวงของสื่อมวลชนและประชาสัมพันธ์มากว่า 20 ปีครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์คุณกายไพลินครับสวัสดีครับคุณกาย
สวัสดีครับ
แม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับวันนี้รายการของเรานั้นมาเป็นเทปแรกและก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้นาทีนี้วิกฤตที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยนั้นคงหนีไม่พ้นเรื่องน้ำท่วมแน่นอนครับคุณกาย
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ครับหลายๆคนหลายๆพื้นที่นั้นมีภาวะกับปัญหาน้ำท่วมเป็นอย่างยิ่งเลยอยากจะถามคุณกายสักนิดนึงว่าภาวะน้ำท่วมแบบนี้นั้นมันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่บริษัทที่กำลังดำเนินธุรกิจในรูปแบบต่างๆนั้นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยจริงๆนี่ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะฮะเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย ในเมืองไทยเนี่ยต่างประเทศก็ท่วมนะแต่ว่าปีนี้ยอมรับว่าโอ้โหแบบเครียดกันทั้งประเทศเพราะว่าเกิดขึ้นใช้ระยะเวลาในการท่วมนี่นานมากบางที่นี่ 2-3 เดือนนะบางที่นะเพราะว่าฝนเนี่ยคิดดูแล้วกันนะฝนตกมาเนี่ยนะตั้งแต่ปกติเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยคือหน้าแล้งที่สุดแต่ปีนี้ 2554 นี่ถือว่าฉีกประวัติศาสตร์ในเมืองไทยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยก็คือตกตั้งแต่ช่วงที่หน้าแล้งที่สุด คนที่เขาบอกว่าฮวงจุ้ยที่บอกว่าหน้า น้ำผ่าน
หน้าติดน้ำ
หน้าเป็นน้ำหลังเป็นอะไรหลังเป็นเขา
หลังติดเขา
ต้องฉีกทิ้งนะ
เมื่อก่อนนี่ดีมากๆนะครับ
เมื่อก่อนดีมากๆนะตอนนี้โอ้โหแบบ ไม่ดีเลยใช่ไหม
ถ้าหน้าติดน้ำน้ำท่วมหมด
เราต้องบ่นแล้วหลังเป็นเขา
หน้า ทำลายบ้านเลย
โคลนอะโคลนถล่มนะโคลนขี้โคลนเนี่ย
ลงหมดเลย อ๋อ โคลน
ถล่มลงมานะนี่คือปัญหาใหญ่ที่เราแก้ไม่ตกนะเพราะว่าเราไม่ได้วางแผนโครงสร้างประเทศไว้ตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าใครไปคิดแล้วว่าโอ้โหน้ำจะท่วมมากมายขนาดนี้พี่น้องชาวเหนือภาคกลางนะโดยเฉพาะโอ้โหจังหวัดรอบกรุงเทพอย่างนี้นะเจอเต็มๆอ่ะ ชุดใหญ่อะยกเว้นสุพรรณบุรีเขามีการวางแผนที่ดีเท่านั้นเองนะเขาเตรียมตัวล่วงหน้าที่สุพรรณบุรีนะเขาทำเขื่อนกั้นน้ำไว้ล่วงหน้าเลยนะแต่จังหวัดอื่นเนี่ยนะชะล่าใจนะนั่นคือปัญหาใหญ่โดยเฉพาะลพบุรี ลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีเดี๋ยวโหพี่น้องโดยอยุธยานี้
อยุธยา
เจอหนักจริงๆนะฉะนั้นปัญหาของธุรกิจเนี่ยเมื่อเจอน้ำท่วมแบบนี้นะโดยเฉพาะ SME นะไม่เหลือเลย เจ๊งและเนรนาด โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพหรือธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยเกี่ยวข้อง กับผู้คนอยู่ทั่วประเทศด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเจอน้ำท่วมแบบนี้การค้าการขายก็ไม่คล่อง ปัญหาตามมาโหอีนุงตุงนางเพราะว่าคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนี่ตอนที่ไม่มีปัญหาอุทกภัยหรือไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยชีวิตเขาจะมีความสุขดีมากๆด้วยเพราะว่ามีรายได้ซื้อบ้านผ่อนบ้านซื้อรถผ่อนรถแบบสะดวกโยธินเลยยิ้มแย้มแจ่มใสพอเจอน้ำท่วมปุ๊บโอ้โหการทำมาหากินไม่ได้คราวนี้แหละ เสร็จเลยปัญหาตามมาอีนุงตุงนางเลยนี่แหละคือปัญหาใหญ่ที่เราแก้ยังไม่ได้ตอนนี้นะครับ
แหมคุณกายครับและอย่างนี้ต้องรบกวนถามกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ณปัจจุบันนี้นะครับปรากฏว่าเขาคาดการณ์ว่า ไม่น่าจะกี่เดือนในระยะเวลาสั้นๆน้ำจะคลี่คลายแต่ปรากฏว่าปัจจุบันนี้มันผ่านมาประมาณ
ครับ
2-3 เดือนแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ
มันยังค้างคามันยังขังและดูทีท่าว่ามันน่าจะยาวออกไปถึงปลายปี
ครับ
อย่างนี้ผลกระทบยิ่งจะเกิดขึ้นกับบริษัทไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับ
SME ธุรกิจแฟรนไชส์โรงงาน
ครับ
ผู้ประกอบการหรือแม้แต่ประชาชนเอง
ครับ
อย่างนี้พอจะวิเคราะห์ให้ฟังได้ไหมครับว่าถ้าปัญหามันเนิ่นนานกว่าที่เป็นเนี่ยอะไรมันจะเกิดผลกระทบขึ้นได้บ้าง
ครับ ปัญหาสังคมในตอนนี้นะปัญหาใหญ่ๆโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนานะเผชิญปัญหามากมากมากกว่าเพื่อนเลยนะอย่างโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานอะไรแล้วแต่นะเขามีวิธีการป้องกันหรือเขามีก็เรียกว่าส่วนย่อยอะใช่ไหมแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่เวลาโรงงานเผชิญทีนะเผชิญกับพวกภัยธรรมชาติทีเนี่ย โรงงานนะไม่เท่าไหร่หรอกเขายังพอรับได้อยู่เพราะว่าตัวเจ้าของโรงงานเองเนี่ยเขา พอมีทุนรอนแต่พวกพนักงานนะพนักงานเนี่ยนะพอโรงงานเจอน้ำท่วมทีปุ๊บทำงานไม่ได้บางคนเนี่ยยังกินเงินเดือนรายวันอยู่ปัญหากระทบทันทีเลยใช่ไหมปัญหากระทบทันทีเลย SME เนี่ยตัวหลักเลยนะเพราะว่าอยู่กระจายอยู่ทั่วในเขตพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยกระจายอยู่ทั่วหมดเลยตามอำเภอตามหมู่บ้านตามจังหวัดพวกโอทงโอท็อปอะไรแล้วแต่นะถ้าเกิดเจอภาวะน้ำท่วมแบบนี้ไม่มีเหลือเลยเครื่องจักรสั่งซื้อมาทีละ 300,000 500,000 บาทใช่ไหม เจ๊งไม่เป็นท่าเลยฉะนั้นรัฐบาลเองเนี่ยนะที่ผ่านมามีแต่ประกาศ บอกว่าจะรับ ชดเชยชาวไร่ชาวนาน้ำท่วมแต่บริษัทโรงงานที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรัฐบาลไม่ได้ประกาศเลยอันนี้น่าห่วงใยนะใช่ไหมฉะนั้นผมว่าทางที่ดีนะทางรัฐบาลเองน่าจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านที่น้ำท่วมแล้วก็คือ 5,000 บาทใช่ไหม 5,000 บาทช่วยเหลือจริงๆมันช่วยได้ไม่มากหรอกแต่ว่าที่โรงงานอุตสาหกรรมขนาดย่อมนะขนาดใหญ่โอเคเขามีประกันอยู่แล้วอันนั้นไม่น่าห่วงใยมากมายนะแต่ SME เนี่ยหรือโรงงานอุตสาหกรรมขนาดย่อมเนี่ยนะโอทงโอท็อปเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือก็ 300,000 500,000 ที่เขาสั่งมาทำเนี่ยผมว่านะ รัฐบาลเองเนี่ยน่าจะหามาตรการช่วยเหลือเขาบ้าง ให้มันสมน้ำสมเนื้ออย่างน้อยให้เขามีโอกาสบ้างอ่ะใช่ไหมเครื่องจักรเครื่องใช้ในการผลิตเขาเสียหายกับน้ำท่วมเนี่ยใช่ไหมอย่างน้อยน่าจะมี เขาเรียกน่าจะมีงบประมาณช่วยเหลือเกื้อกูลให้เขาเพราะว่าถ้าเกิดน้ำลดลงไปภายในเดือนข้างหน้าใช่ไหมอาจจะเป็นเดือนพฤศจิกาตุลาเนี่ยมันแหงอยู่แล้วมันช่วงหน้าน้ำหลากอยู่แล้วเพราะอยู่ในช่วงดีไม่ดีลอยกระทงด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่
น้ำมันหลากด้วยนะฉะนั้นรัฐบาลเองต้องหามาตรการช่วยเหลือเขาสักนิดหนึ่งนะเอาเงินมาเติมเต็มหน่อยอย่างน้อยน้ำลดพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราก็คาดหวังนะว่าน้ำมันจะลดลงไปนะเขามีโอกาสที่จะมาเริ่มดำเนินธุรกิจต่อไปได้อีกนะก็พยายามที่จะหาทางนะโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนี่ไอ้นี่ก็กระทบหนักกว่าเพื่อนเลยอันนี้
ครับ
เพราะกระจายอยู่ทั่วประเทศอ่ะ15-16 ล้านคนเนี่ยคิดดูแล้วกันนะมีปัญหาพอมีปัญหาปุ๊บ งบประมาณที่จะไปลงทุนต่อเนื่องมันไม่มีเพราะน้ำมันท่วมไปหมดแล้วเนี่ยปกติชาวไร่ชาวนาหรือชาวสวนเขาก็ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเสริมไปด้วยใช่ไหมฉะนั้นผมว่านะ รัฐบาลเองเนี่ยน่าจะให้งบประมาณสักหน่อยนะ ให้เขากู้ยืมหน่อยสักคนละ10,000 20,000หรือ 5,000ยังไม่ได้เลยสัก 5,000 ก็ยังดีนะคนละ 5,000 ก็ยังดีเพื่อที่จะมาทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเขาเรียกต่อยอดไงเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลไม่ช่วยเลยเนี่ยโอ้โหเขาหมดตัวเงี้ยทำไงอ่ะใช่ไหมต้องหาทางต่อยอดนะครับเพราะว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงนี้มันดีฮะดีเพราะว่าสามารถที่จะไปสร้างรายได้ไปลงทุนแค่นิดเดียวเอง 5,000 10,000นะไปสมัครสมาชิกก็ได้สินค้าไปแล้วก็ไปขายตามให้เพื่อนบ้านแนะนำคนอื่นมาใช้เห็นไหมก็จะเกิดประโยชน์ไงฉะนั้นรัฐบาลเองเนี่ยนะต้องหาทางแก้ไขไม่ว่าจะเป็น SME หรือว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยหาทางเยียวยาให้เขามีโอกาสได้เข้าถึงเงินทุนเพื่อที่จะไปลงทุนต่อนะครับ
อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมถึงได้บอกก่อนว่าธุรกิจสมัยนี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่เฉพาะ Product หรือว่าขึ้นอยู่กับช่องทางการจัดจำหน่ายเท่านั้น แต่วันนี้เราหลีกหนีไม่พ้นเลยครับ ดินฟ้าอากาศ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่อย่างนี้ครับหลังจากที่คุณกายได้พูดคุยไปแล้ว ผมอยากจะมีอีกคำถามถามหนึ่งนะครับถามแทนท่านผู้ชมเลยก็แล้วกันว่า ถ้าสมมุติเราพูดถึงธุรกิจเครือข่าย พูดถึงบริษัทต่างๆ ที่เป็น SME แล้ว มีธุรกิจไม่ว่าจะเป็น OTOP หรือธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งประเภทใดบ้าง จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาคการเกษตร เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรม ธุรกิจหรือว่าบริษัทประเภทไหนครับ ที่มีผลกระทบแล้วก็น่ากลัวที่สุดกับช่วงน้ำท่วมวิกฤตแบบนี้ครับคุณกาย
ครับ ผมว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยกระทบค่อนข้างมากๆโดยเฉพาะคนที่ทำสินค้าเกษตรเนี่ยนะ หลายๆบริษัทนะนี่เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะเราจะไปหลอกตัวเองไม่ได้เพราะว่าความจริงคือความจริงถ้าเกิดเรายอมรับความจริงนะเราก็จะสามารถแก้ปัญหาเรียกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้แต่ถ้าเกิดเรายังหลอกตัวเองอยู่ใช่ไหมโดยไม่ได้ถ่ายทอดไม่ได้สื่อความหมายให้เพื่อนร่วมงานสมาชิกของเราเนี่ยก็คือเพื่อนร่วมงานผู้นำเนี่ยที่เข้าร่วมกับทุกบริษัทเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานนะไม่ใช่เราจะไปกักข้อมูล หลายๆที่ผ่านมารัฐบาลหลายๆรัฐบาลนะชอบกักข้อมูลไม่บอกประชาชนตามความเป็นจริงไงสุดท้ายก็หาทางเขาเรียกเตรียมตัวรองรับสถานการณ์ไม่ได้นะธุรกิจเครือข่ายขายตรงก็เหมือนกันนะเมื่อเราเผชิญปัญหาเราก็ต้องบอกประชาชนหรือสมาชิกแบบตรงไปตรงมาว่าตอนนี้เฮ้ยเรายอมรับว่ามันมีปัญหาเกี่ยวเรื่องสินค้าเกษตรนะเนื่องจากสินค้าดีแค่ไหนก็ตามแต่ฝนตกทุกวันงี้ใช่ไหมแล้วใครจะไปใช้ได้อะฝนตกทุกวันน้ำท่วมอีกต่างหากเนี่ยบรรลัยกันหมดเลยใช่ไหมฉะนั้นเราต้องบอกตรงๆเลยแต่ว่ามันก็มีทางออกอยู่ดีแหละใช่ไหมมีทางออกอยู่ดีว่าคนเราเป็นนักบริหารหรือผู้ประกอบการเนี่ยนะมันต้องมีความคิดอ่านอันแหลมคมเพื่อที่จะเสริมเติมเต็มให้สมาชิกที่เผชิญปัญหาอยู่ปัจจุบันนี้อย่าให้เขาห่อเหี่ยวหดหู่โอ้โหเราจะออกยังไงเราจะไปอย่างไรใช่ไหมเพราะว่าบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องดาวบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนใช่ไหมปัญหาอีนูตุงนังลูกก็ต้องไปโรงเรียนรายได้ก็ไม่มีเนื่องจากขายสินค้าเกษตรอย่างเดียวใช่ไหมฉะนั้นผู้ประกอบการเองหรือนักบริหารเองนะต้องคิดเลยต้องวางแผนบวกลบคูณหารเลยนะว่า1 2 3หลังจากนี้ต่อไปเราจะเผด็จศึกอย่างไรเพื่อที่จะพัฒนาทำให้สมาชิกให้เกิดความฮึกเหิมในการทำงานยังไงต่อไปความฮึกเหิมของเราเนี่ยสำคัญมากในการทำงานนะถ้าเกิดปล่อยให้สมาชิกหรือผู้นำมีจิตใจห่อเหี่ยวแบบโดดเดี่ยวเดียวดายอ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ใช่ไหมกำลังใจคนเราเสียเมื่อกำลังใจคนเราเสียปุ๊บเขาก็จะไปแสวงหาที่ใหม่ ที่อื่นที่คิดว่าจะเสริมเติมเต็มให้ชีวิตเขา อยู่ได้ต่อไปใช่ไหมฉะนั้นผู้ประกอบการเองนะต้องไวนะโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเกี่ยวเรื่องสินค้าเกษตรชั่วโมงนี้คุณต้องไวเลยใช่ไหมต้องจัดฉากจัดภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อจุดกระแสใหม่หลังจากนี้ต่อไปว่าเราจะปลุกพลังให้สมาชิกของเราเกิดความฮึกเหิมในรูปแบบไหนเนี่ย ช่วงหน้ามันน่าจะมีคำตอบที่ดีกว่านี้นะครับ
แหมท่านผู้ชมครับเราได้ความรู้ได้รับฟังการวิเคราะห์จากผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงเลยและท่านผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมานั้นเรารู้แล้วว่าบริษัทที่อยู่ในธุรกิจ SME แฟรนไชส์หรือว่าเครือข่ายนั้นมีผลกระทบอย่างไรบ้างในช่วงภาวะวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้และสำคัญที่สุดเลยครับบุคคลผู้ซึ่งเป็นสมาชิกหรือเป็นผู้นำอยู่ในแต่ละบริษัทอยู่ในแต่ละองค์กรนั้นมีผลกระทบแน่นอนครับกับเงินที่จะต้องหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและวันนี้ครับในช่วงที่2ของรายการท่านจะได้พบกับบทวิเคราะห์ในเชิงของการแก้ปัญหาว่ายุคนี้สมัยนี้น้ำท่วมแบบนี้เราจะต้องปรับตัวกันอย่างไรทั้งบริษัทและทั้งสมาชิกในช่วงที่2ของรายการสักครู่กลับมาพบกันครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพเพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาที่เราชาวไทยจะหันมาใช้เกษตรอินทรีย์ เราอยากเห็นพืชผักผลไม้ไร้สารพิษ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท O2 International จำกัด
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการรวย 24 ชั่วโมง ท่านผู้ชมครับในช่วงที่แล้วเราได้ฟังบทวิเคราะห์ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาและผลกระทบในช่วงภาวะน้ำท่วมแบบนี้ครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเลย เป็นปัญหาที่ใหญ่มากแล้วก็ค่อนข้างจะยาวนานด้วยในปีนี้ และเราต้องไปพบกับบทวิเคราะห์อีกช่วงหนึ่งที่จะมากล่าวถึงการปรับตัวของบริษัท การปรับตัวของสมาชิกหรือประชาชนโดยทั่วไป จะพร้อมรับมือกันอย่างไรบ้าง ไปพบกับคุณกายไพลินกันต่อเลยครับ คุณกายครับ
ครับ
ในช่วงที่แล้วนี่คุณกายได้วิเคราะห์ถึงบทบาทรวมถึงสิ่งที่ควรจะต้องปรับตัว
ครับ
ไปคร่าวๆเท่านั้นเองแต่ช่วงนี้อยากจะขอให้คุณกายเนี่ยช่วยเจาะลึกเลยครับว่าบริษัทที่ได้รับผลกระทบในช่วงภาวะวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้นะครับ
อืม
เขาควรจะต้องปรับตัวอย่างไรเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ และเพื่อความอยู่รอดด้วย
ครับ ถ้าพูดถึงการปรับตัวถ้าเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้านอื่นเนี่ยนะเราก็อาจจะละไว้ก่อน แต่วันนี้เราจะโฟกัสไปเลยดีกว่าว่า ธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยเราควรจะปรับตัวอย่างไร โดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวเรื่องสินค้าเกษตร อย่างที่ผมเกริ่นมาหรือพูดมาคร่าวๆเมื่อเบรกที่ผ่านมานะว่าเผชิญปัญหาหนัก เนื่องจากต่อให้สินค้าดีแค่ไหนก็ตาม แต่สินค้าไม่สามารถเข้าไปถึงมือผู้บริโภคถึงแต่เอาไปใช้ไม่ได้ เนื่องจากฝนตกทุกวันเลยใช่ไหมเมื่อฝนตกทุกวัน จะไปหว่านปุ๋ยเม็ดมันก็ละลายหายไปหมดใช่ไหม
ครับ
จะไปฉีดใบฝนก็ตกชะล้างไปใช่ไหม
ใช่
ก็จะมีปัญหาใช่ไหมฉะนั้นทางที่ดีเราต้องปรับขบวนยุทธครั้งใหญ่ด้วย เนื่องจากโอเคหลายๆบริษัทที่สินค้าเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นตลาดใหญ่แหละใช่ไหมของส่วนแบ่งตลาดมากมายเพราะว่ากลุ่มเกษตรคือกลุ่มใหญ่ 70% ของประเทศนี้ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องภาวะภัยพิบัติแบบนี้ หรืออุทกภัยที่น้ำท่วมแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ บริษัทเครือข่ายขายตรงที่มีสินค้าเกษตรเป็นหัวหอกอย่างต่อเนื่องใช่ไหมต้องมาสร้างกลไกใหม่แล้วในเชิงการตลาดนะต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เพราะสุขภาพไม่ว่าฝนตกแดดออกก็จำเป็นต้องใช้เลยทำไมผมไม่พูดถึงเรื่องสินค้าเกี่ยวเรื่องความงามอันนั้นคืออีก step ต่อไปนะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสินค้าเกี่ยวเรื่องสุขภาพ ยิ่งฝนตกหนักๆแบบนี้ สุขภาพเองจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดติดขอบเวทีฉะนั้นบริษัทเครือข่ายที่ขายตรงนะที่ใช้สินค้าเกษตรเป็นหัวหอกต้องพยายามนะ หาสินค้าสุขภาพดีๆสุขภาพนี่มีหลายอย่างทั้งผู้หญิงผู้ชายเข้ามาเสริมเติมเต็มให้กับบริษัทของเรานะเพื่อสมาชิกหรือผู้นำเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสใช่ไหมหามาอย่างเดียวไม่พอนะเพราะการเปลี่ยนแปลงในวงการเครือข่ายขายตรงยุคใหม่นะมีการพัฒนาอย่างกว้างขวางและก้าวไกลเรียกก้าวกระโดดไปเลยเดี๋ยวนี้ก็หันไม่ใช้สื่อกันเกือบจะหมดแล้ว บริษัทเครือข่ายขายตรงไหนก็ตามนะถ้าเกิดคุณไม่ใช้สื่อไม่ว่าเป็นสื่อทีวีดาวเทียม วิทยุชุมชน อินเทอร์เน็ต3สื่อนี้รวมถึงหนังสือพิมพ์ด้วยนะ3สื่อ4สื่อนี้แล้วนะคุณ จะแข่งขันกับคู่แข่งไม่ได้เด็ดขาดโดยเฉพาะบริษัทที่ไม่ใหญ่หรือต้นทุนทางสังคมที่มีไม่มากใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบริษัทยักษ์ใหญ่เขาก็ใช้สื่อเช่นเดียวกันแต่ใช้อีกรูปแบบหนึ่งบริษัทเครือข่ายขายตรงที่ไม่ใหญ่ไม่ดังก็จำเป็นต้องหันมาใช้สื่อเพราะการแข่งขันปัจจุบันนี้ไม่ว่าเป็นสินค้าเกี่ยวเรื่องสุขภาพทุกบริษัทเดี๋ยวนี้นะหันมาใช้สื่อหมดถ้าเกิดคุณ เอาสินค้าเกี่ยวเรื่องสุขภาพเข้ามาสู่ระบบไม่มาใช้สื่อด้วยใช่ไหมคุณจะแข่งได้ไงเห็นไหมไม่มีทางแข่งได้เลยเมื่อแข่งไม่ได้สมาชิกหรือผู้นำเขาทนไม่ได้เห็นบริษัทคู่แข่งโอ้เติบโตเอาเติบโตเอาเขาย่อมที่จะย้ายค่ายไปอยู่บริษัทที่มีความพร้อมรอบด้านนะครับ
แหมคุณกายครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพอพูดถึงเรื่องของแนวคิดและการปรับตัวของบริษัทแล้วเนี่ย ปรากฏว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงแนวความคิด จากสิ่งที่เคยประสบความสำเร็จ
ครับ
มาอีกรูปแบบหนึ่งกับสินค้าใหม่ๆบ้าง
ครับ
มันมีบทเรียนหรือว่าเคยมีบริษัทตัวอย่าง ที่ชี้ให้เห็นว่าในสถานการณ์แบบนี้เขายังสามารถยืนอยู่ได้และยังสามารถก้าวต่อไปได้ไหมครับ
ครับ ก็คือมีอยู่หลายบริษัทนะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยบางคนเนี่ยนะผมจะบอกให้แต่เราคงไประบุบริษัทไม่ได้นะเขาใช้สินค้าเกษตรเป็นหัวหอกเลยโอ้ชื่นชอบชื่นชมเหลือเกินใช่ไหมใช้แบบเต็มที่เลยนะยอดขายก็ดีตามสมควรแหละใช่ไหม แต่มันมีบริษัทหนึ่งนะผมจะบอกให้ พอปีที่แล้วน้ำท่วมหนักเลย สินค้าเกษตรจาก 10-20 ล้านลดเหลือไม่ถึง10 ล้าน หน้าเหี่ยวเหมือนกันนะเจ้าของบริษัทเนี่ย เคยมีรายได้ 10-20 ล้านต่อเดือนนะใช่ไหมยอดขายวูบไป แต่พอบังเอิญอาจจะบุญหล่นทับเท้านะมันมีสินค้าเกี่ยวเรื่องผู้หญิงเข้ามาใช่ไหมบริษัทนี้โอ้โหยอดขายถล่มทลายปัจจุบันนี้แทบจะลืมสินค้าเกษตรไปเลยทีเดียวนะเพราะสินค้าเกี่ยวเรื่องสุขภาพแต่มันต้องดีนะผมเน้นย้ำเลยนะใช้แล้วต้องเห็นผลชัดเจนเลยนะ ปัจจุบันนี้บริษัทนี้นะยอดขายโอ้โหถล่มทลายเดือนละหลายร้อยล้านบาทเลยทีเดียวสินค้าเกี่ยวผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่านวัตกรรมโลกนี้มันต้องมีการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่น อย่าไปยึดติดว่าโอ้เราเคยอดีตที่ผ่านมาเคยใช้สินค้าแบบนี้มาโดยตลอด ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมผู้ประกอบการไม่ได้แล้วฉันต้องเอาแบบนี้มันไม่ได้นะเมื่อโลกการแข่งขันมันเปลี่ยนไปวิถีชีวิตของคนมันเปลี่ยนไปจำเป็นต้องหานวัตกรรมใหม่ๆถึงเราจะไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะทุกคนถนัดหมดนั่นแหละใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราเปิดใจรับหรือเปล่าขอให้ได้สินค้าดี มีประโยชน์กับตัวเองกับมีประโยชน์กับสมาชิกนั่นแหละเอามาทำตลาดให้มันเต็มที่เลยนะ รับรองนะ คุณอาจจะลืมของเก่าด้วยซ้ำไปคือได้ของใหม่ที่ดีกว่าอาจจะลืมของเก่าเลยทีเดียวนะแต่ขอเน้นย้ำนะ ได้เก่าคือเรียกได้หน้าอย่าลืมหลังนะได้เก่าอย่าลืมใหม่นะได้ใหม่อย่าลืมเก่าพยายามเดินควบคู่กันไปอย่างบางคนเนี่ยสินค้าเกษตรดีมากนะขอให้คงมันไว้ตลอดไปนะถ้าเกิดเราได้สินค้าเพื่อสุขภาพหรือสินค้าเกี่ยวเรื่องผู้หญิงมันดีขึ้นใช่ไหม ต้องคงมันไว้เราเดินคู่ขนานไปเดินสองขาไม่ดีกว่าแล้วสินค้าเกษตรเดี๋ยวช่วงภาวะมันเข้าสู่ปกติมันก็จะมียอดขายเพิ่มมากขึ้นแถมได้สินค้าดี เกี่ยวเรื่องผู้หญิงหรือเกี่ยวเรื่องสุขภาพดีขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเห็นไหมคุณรวยสองต่อเลยอ่ะดีกว่าเยอะดีกว่าโอ้โหได้ตรงนี้ไปทิ้งตรงนั้นแต่นั่นหมายความว่าสินค้าคุณเกษตรคุณต้องดีจริงๆนะครับ
แหมต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับแสดงว่าเรื่องจริงๆแล้วคือเรื่องของการปรับตัวรู้จักยืดหยุ่น
ครับ
กับการบริหารแต่ทีนี้ครับท่านผู้ชมต้องบอกก่อนว่าตัวอย่างของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตัวอย่างของการปรับตัวนั้นคุณกายได้ชี้แจงแล้วก็ได้เล่าให้ฟังกันไปแล้วแต่ทีนี้ต้องมาถึงประชาชนแบบเรากันบ้างในฐานะที่ไม่ใช่ของผู้ประกอบการแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนธุรกิจ เราอาจจะเป็นสมาชิกหรือเป็นผู้ปฏิบัติหรือเป็นตัวแทนต่างๆ ต้องถามว่าในยุคนี้สมัยนี้การเจอกับสภาพการแบบนี้เนี่ย เราควรจะปรับตัวอย่างไรครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จกับธุรกิจที่ทำอยู่ครับคุณกาย
ครับ คือนี่คือไฮไลท์สุดๆ ต่อให้บริษัทขับเคลื่อนปรับตัวแค่ไหนก็ตามนะ คือปรับโครงสร้างครบเครื่องเลยนำสินค้าใหม่ๆดีๆเข้ามาเสริมเติมเต็มนะ แต่ผู้นำนะผู้นำนะผมเห็นหลายบริษัทนะผู้นำบริษัทเครือข่ายขายตรงเนี่ย ยังยึดติดแต่ภาพเก่าๆของตัวเอง คือวางมาดอ่ะพูดง่ายๆนะทำตัวเป็นอาจารย์ คนที่เป็นอาจารย์ผมบอกเลยนะไม่มีทางรวยหรอกฮะ อาจารย์คนไหนที่รวยๆบ้างฮะไม่มีฮะฉะนั้นเราอย่าเป็นอาจารย์จ๋า อาจารย์บวกกับนักธุรกิจเขาเรียกว่าเดินคู่กันไปดีกว่ากับนักบริหารเนี่ยจะรวยนะแต่ถ้าเกิดเป็นนักวิชาการจ๋าวางตัวอีกแบบนึงเนี่ยไม่ได้นะพวกธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี่เราต้องติดดินติดพื้นธรรมดาทำตัวสบายๆเข้ากับผู้คนได้ง่ายนี่คือหัวใจสำคัญนะถ้าเกิดพวกผู้นำหรือแม่ทีมไม่ปฏิวัติตัวเองนะไม่ปรับขบวนการในรูปแบบการทำงานตัวเองไม่ปรับบุคลิกภาพตัวเองนะคุณจะเสียโอกาสอย่างมากเพราะไม่มีใครทนอยู่กับมาตรของคุณต่อไม่ได้แล้วเขาอยู่ไม่ได้หรอกฮะเขาต้องไปเลือกบริษัทที่มีความพร้อมมากกว่าไปเลือกอยู่กับผู้นำที่มีความพร้อมก็เลือกมีทั้งบูทั้งบุญในตัว บุญอย่างเดียวไม่ได้นะการบริหารงานเนี่ยนะมันต้องบูด้วยต้องทันเกมด้วยนะผมพูดมาให้ผู้นำหลายๆบริษัทนะว่าถ้าเกิดคุณไม่ปรับตัววันนี้คุณจะไม่มีอนาคตต่อไปอีกแล้วเพราะเนื่องจากสมาชิกของคุณเนี่ยนะเขาไม่อยู่คุณจะปรับตัวอย่างไรนะ ปรับตัวรองรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือสมาชิกหรือผู้นำยุคใหม่ คุณต้องกล้าลงทุนเพิ่มเติมนั่นเองนะที่ผ่านมาโอ้โหคุณคุยนักคุยหนาว่า มีรายได้ 300,000 500,000 ต่อเดือน คุณคุยนักคุยหนาแต่คุณไม่กล้าลงทุนเพิ่มเติมลงทุนเรื่องอะไรก็คือลงทุนในการใช้สื่อนั่นเองนะคุณต้องหันไปใช้สื่อเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวนี้นะถ้าคุณไม่ใช้คนอื่นเขาก็ใช้เมื่อคนอื่นใช้แล้วคุณจะไปสู้เขาได้ไง คุณจะมีแต่มาดอย่างเดียวมันหากินไม่ได้เดี๋ยวนี้นะไม่มีทางเลยใช่ไหมพวกคู่แข่งคุณเนี่ยมันโอ้โหเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ไปใช้สื่อเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเขาไปเช่าบางคนนะมีเงินเยอะหน่อยตั้งกลุ่มไปเลยนะ5 คน 10 คนหุ้นกันเลยไปซื้อรายการทีวีดาวเทียมเนี่ยมันไม่แพงเท่าไหร่เนี่ยทีละ 2-3 หมื่นบาทเองครั้งหนึ่งนะไม่แพงนะหารกันเลยแต่คนไม่กี่พันบาทเองออกเลยอาจจะออกทุกวันก็ได้แล้วแต่กำลังเงินนะหลังจากนั้นบางคนนะไปกระชับพื้นที่อีก หุ้นกันอีกบางคนเงินเยอะหน่อยไปซื้อเองเลยเช่าวิทยุชุมชนทั่วประเทศเลยนะออกอากาศทุกวันทุกวันน่ะคนโทรมาคิดดูอะไรกันเนี่ยแล้วก็เช่า หุ้นกันใช่ไหมขยับขยายพื้นที่กระชับพื้นที่จังหวัดนี้ครองเลยจังหวัดนี้ครองเลยเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้ คุณจะไปเปลี่ยนแปลงตอนที่คนอื่นเขาเปลี่ยนไปหมดแล้ว มันจะมีประโยชน์อะไรเพราะขึ้นวิทยุชุมชนก็ครองให้หมดแล้วเพราะบริษัทเครือข่ายขายตรงนี้มีมากมายเดี๋ยวนี้หันไปเล่นหมดแล้วตอนนี้นะคุณต้องเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้นะถ้าไม่เปลี่ยนจะเสียโอกาสครั้งยิ่งใหญ่เลยคุณจะมาพูด หาว่าโอ้ยบริษัทไม่มีความพร้อมอ้าวบริษัทเขาพร้อมแล้วแต่พวกคุณไม่พร้อมเองนี่ใช่ไหมเมื่อพวกคุณไม่พร้อมโอกาสที่จะสำเร็จเหมือนในอดีตมันไม่มีให้เห็นอีกแล้วเพราะโลกเครือข่ายขายตรงมันเปลี่ยนไปแล้วนวัตกรรมใหม่เดี๋ยวนี้นะมันเกิดขึ้นมากมายแล้วเด็กหมายถึงว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายโดยเฉพาะคนยุคใหม่นะคนรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไวมากเขาพัฒนาการอินเทอร์เน็ตเขาก็เก่งสื่อทีวีเขาก็เล่นวิทยุชุมชนเขาก็เล่นครบเครื่องเลยแล้วคุณน่ะผู้นำแบบยุคเก่าถ้าเกิดคุณไม่ทำแบบนี้นะโอกาสล้มเหลวเพราะว่าเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ
แหมท่านผู้ชมครับต้องบอกก่อนว่าในวันนี้นั้นเราได้รับฟังบทวิเคราะห์รวมถึงการคาดการณ์สถานการณ์ที่จะเกิดปัญหาในอนาคตและสิ่งที่ใครก็ตามหรือแม้แต่บริษัทเองไม่ยอมปรับตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นรับรองได้ใหญ่แน่นอนครับแต่วันนี้คุณกายได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าการปรับตัวในสถานการณ์เช่นนี้นั้นควรจะทำเช่นไร เลือกเฟ้นแบบไหนและสำคัญที่สุดเลยครับผู้ประกอบการนั้นควรจะต้องใช้ความลุกลับฉับไวและที่สำคัญใจต้องกล้าด้วยกับการลงทุนที่จะต้องเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างนี้ครับคุณกายผมขอคำถามสุดท้ายช่วงสั้นๆเลยสำหรับคนที่ต้องการคนที่จะชี้ให้เห็นได้ว่าความสำเร็จในธุรกิจที่จะเกิดขึ้นนั้นต้องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส กับผู้นำที่ยังไม่กล้าเขาควรจะถือภาษิตอะไรดีครับคุณกาย
ครับ คนเรานะผมจะบอกให้นะกล้าก่อนกล้าแล้วลงมือปฏิบัติทันทีนะ รับรองสำเร็จนะคุณต้องกล้าทันกล้าอย่างเดียวไม่ได้นะต้องลงมือปฏิบัติการทันทีพรุ่งนี้เลยนะไม่ใช่โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้นะผู้นำต้องทันทีครับ
ในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณบรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ที่ได้มาวิเคราะห์ได้มาให้แง่คิดดีๆกับเราในวันนี้ครับขอขอบคุณคุณกายไพลินครับ และท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการรวย 24 ชั่วโมงได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีตลอดมาสำหรับวันนี้เราทั้งสองท่านต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ